มากันที่ลูกแรกครับผม พอมีไหมอุ้ยมี นี่3ตัวแล้วครับ <laughs> เอ้ยดูน่ารักเลย อันไหนดูท้องเผื่อมีเลขเหรอ <laughs> อุ้ย อุ้ยพี่รถอุ้ยดูย อุ้ย โอ้โห โอ้ยแบบนี้คุ้มเลยพี่ <laughs> โอ้ยทุกคนดู สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะและด้านหน้านี่พี่โรดกับแม็กนะครับ วันนี้พากันมากู้รอบดักปลา มาดักรอฝนไว้ ก่อนหน้านี้ 2-3 คืนแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ฝนตกน้ำกำลังดันขึ้นสูงนี่ เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันว่าการกู้รอบคลิปนี้เนี่ย จะหมานไม่หมานนะครับ มากันที่ลูกแรกครับผม น้ำท่วมไหมแม็ก ขวดหายเหรอ โอ้ ขวดอยู่ในรอบ แม่ ได้ปลาไหมนั่น พอมีไหม อุ้ยมี ปลาอะไรนี่ ปลากระสงปลากระสง เอา แม็กเกอร์เทพกระสงทำงานอีกแล้วครับผม ลูกแรกกระโดนกันเลยนะครับ เข้าไหม เข้ายากอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะย้ายรอบขึ้นสูงกันอีกหน่อยนะพี่โรจน์เนาะ เพราะว่าน้ำกำลังหลากท่วมมาครับนี่ ไปลูกต่อไปครับผม ลูกที่สอง ตูดกระดกแล้วนะพี่โรจน์นะ พอมีป่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับลูกนี้ ต่อไปลูกที่สามครับ ไปกันไวๆครับฝนตกแล้วจะได้รีบกลับนะพี่โรจน์นะ
ครับ
พอมีเปล่า โอ้สองลูกไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ยังได้แค่ปลากระสงตัวเดียวนะ ลูกนี้คราวที่แล้วปลาหมอเข้าเยอะมากๆครับเป็นรอบเหล็กที่พี่โรจน์เก็บมาจาก ท้ายคลองท้ายสวนนู่น ตูดยกแล้วนี่ น้ำหลากท่วม ดูนะ วันนี้จะได้หรือเปล่า อ่ะพี่โรจน์ถุงป้ามา คลิปก่อนโดนฝูงปลาหมอนะพี่โรจน์นะ เยอะเลยครับ มีปะ
ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีอะไรเลยอ้าว มาดูแม็กบ้างนะครับ ลูกนี้โดนไหม จะได้เรื่องไหมเนี่ยแม็กวันนี้ <laughs> อากาศไม่ค่อยดีเหรอ
การไม่ค่อยดี
มีป่ะไม่มีอีกแล้วครับเนี่ย แม่ไม่ได้ครับผม ลูกนี้จะโดนไหมครับแม็กดูดิ ไปกันไวๆนะไม่ได้เลยครับสี่ลูกติดๆแล้วเนี่ย มีปะ ได้ปลากระดีตัวเดียว โอ้ยังไงกันครับกู้รอบ แย่แล้วครับทุกคน เพิ่งจะได้ปลากระสงตัวเดียว มา ลุ้นลูกนี้กัน ตูดลอยดงเลยเนี่ย อุ้ยมีอยู่ปลาอะไร ปลาหมอสองตัว <laughs> ก็ยังได้นะ เอาหาไม่พอมือแล้วมั้งเนี่ยพี่โรจน์ <laughs> อุตส่าห์ลงทุนตากฝนด้วยนะ
ครับ
เอา ได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวยังไม่หมดนะครับยังไปลุ้นด้วยกันต่อ นี่3ตัวแล้วครับ
3 ตัวแล้วครับ
<laughs> ลูกนี้เป็นไงแม็กแหมนั่งเฝ้ารอเลยนะ ขนาดคลิปที่แล้วเนี่ยที่เรามาเก็บตอนน้ำแห้งนะแม็ก ยังได้ไปตั้งบานเนาะ
เราไม่ถูกเลย
<laughs> พอได้ฝนแล้วดีไหม เนี่ยทุกคนไม่ได้ครับ ลูกนี้เป็นรอบเหล็กครับ พี่โรดเขา เอามาดักก่อนหน้า ชุดที่เรากู้กันเนี่ยประมาณ คืนหรือ2คืนนี่แหละไม่แน่ใจ เอามาดักก่อนเพื่อนครับ เอ้ยอะไรอ่ะ <laughs> ตกหลุมอ่ะ <laughs> ดูดิแอบเอามาดักคนเดียวลูกนี้ ได้เรื่องหรือเปล่า ไปฝากนู้นพี่ ขวดน้ำลอยติ่งแล้วนะ ลูกนี้ก็จะประมาณ 3-4 คืนไปละมั้งพี่
ครับ
เนี่ยพอมี ขวดแล้วมันจะไม่จมครับอุ้ย อุ้ยพี่รอดพี่รอด อุ้ยดูย โอ้โห
อุ้ยมีเต่าด้วยพี่
เต่าก็ได้ อุ้ยนี่ ปลาช่อนใหญ่2ตัวงามๆอุ้ย โอ้โห โอ้ยแบบนี้คุ้มเลยพี่ โอ้ยทุกคนดู โอ้โหไซโลทั้งคู่เลยอ่ะ ไม่เอ้ยแถมยังได้เต่าอีก อันนี้เอาขึ้นบกก่อนดีกว่าพี่ ไป เอาไปเทบนบกครับ ลูกเดียวคุ้มเลยนี่
มีเต่าเลี้ยงเลยป่ะเนี่ย
<laughs> อ่ะ ไม่มีลูกไหนคุ้มกว่านี้แล้วนะพี่โรจน์นะ <laughs> อย่างนี้ต้องขึ้นบกก่อนเลยเนี่ย เอาดูดิ โอ้โหมายังไงนี่เนาะ คู่เดียว ตัวใหญ่น่าจะติดโลเหมือนกันนะพี่เนาะ
ครับผม
แล้วตัวเล็กน่าจะสัก 6-7 ขีดได้มั้งเนี่ย2 ตัวเผลอๆมีเกือบ2 โลเลยเนาะเนี่ย แม่แต่ได้เต่าน้อยมาตวง อ่ะ ดูเต่าก่อนพี่ เอ้ยดูน่ารักเลย อันไหนดูท้องเผื่อมีเลขเหรอ <laughs> อ่ะปล่อยไหมพี่ ไปปล่อยน้ำเลยปล่อยน้ำเลยพี่ เดี๋ยวก็หาว่าเราไม่ปล่อยจริงอีก ไป ไปไหม
ค่อยๆไป
<laughs> ให้ค่อยๆไปอ่ะ เอา
เดี๋ยวจับ
แม่ โอ้โหดูปากถลกมาแล้วเนาะ
ครับ
กระแทกรอบ
นี่ตัวเป็นกิโลเนี่ย
เออ
เดี๋ยว
อย่างนี้เขาเรียกว่าลูกเดียวคุ้มนะพี่
ครับ
ดูตัวนี้โอ้ย
น่า
แม่แอบมาดักอยู่คนเดียวลูกนี้เด็ดเลย แม่มันจะได้คลิปเพราะลูกนี้เองนะ <laughs> แม็กบอกเงียบเหงามาตั้งแต่ต้นคลิป
ตัวเดียว
เออ เอา มาลุ้นกันต่อครับ ลูกนี้โดนหรือเปล่า คนยกยังเข้าป่าอยู่นะ <laughs> อ่ะ
ไม่มี
โอ้ไม่ได้เลยเอา แม่2 คืนปลายังไม่เข้าแล้วพี่นะ
ครับผม
ลูกสุดท้ายนะครับ อยู่โคนไม้เนี่ย โอ้ แม่
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับเงียบ สรุปแล้วว่า วันนี้ ไม่ได้ลูกพิโรธนี่ เสียหายหลายแสนเนาะไม่ได้กับข้าวเลยอะ่ะ พอเจอลูกเหล็กไปโอ้โห2 ตัวใหญ่ๆปลาช่อนแล้วได้ปลากระสงตวงใช่ไหมพี่
ครับผม
แล้วก็ปลาอะไรปลาหมออีก2 ตัวเนาะ
ปลาหมอสองตัวครับ
ก็ถือว่าเกือบพลาดนะวันนี้นะ <laughs> เดี๋ยวเรากลับบ้านเราไปชั่งให้ดูเนาะว่าถึงโลหรือเปล่าเนาะ
ครับ
ไปครับมาดูนะครับ ได้น้อยแต่ว่าได้ใหญ่นะพี่นะ
ครับ
เกือบไม่ได้ครับ <laughs> 2 ตัวกับปลาอื่นๆนะชั่งรวม 2.4 กิโลครับผม เทียบมาดูหน้าตากันหน่อยดิ แม็กอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ววะ แม่เกือบครับคลิปนี้เกือบไม่ได้คลิป <laughs> ดูทุกคน โอ้โหดูพี่ ตัวไหนใหญ่ตัวนี้ใหญ่ฝาเนาะตัวนี้ช่างแยกหน่อย ถึงโลไหมอ่ะ นั่นแหละอู้โลพอดีครับ ปลาช่อนใหญ่ แม่ ตัวนี้ก็น่าจะ 7-8 ขีดได้ช่างเลยก็ได้พี่ช่างมา ช่างเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยแข็งแรงดี
อ้าวตัวนี้อุ้ย ทำไมมันเท่ากันเลยพี่โลหนึ่งพอดีเหมือนกัน อ้าวสายตายังไงกันนี่ เอามาครับ ก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเก้าอี้ สรุปรวมนะครับการกู้รอบคลิปนี้นี่ ได้ปลากระสงตัวหนึ่งแล้วก็ ปลาหมอหน้า2ตัวนะนี่แล้วก็ที่บอกว่ารอบเดียวคุ้มเลยก็ได้ช่อนคู่ใหญ่เนี่ยครับ โอเคก็เดี๋ยวผมจะแบ่ง ปลาเนี่ยไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม วันนี้เข้าครัวกับสาวหนองคายนะครับสาวหนองคายมีปลาใหญ่มาเลยนี่
ค่ะ
อ่ะวันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
ปลาช่อนย่างกินกับส้มตำค่ะ
ส้มตำปลาช่อนอีกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ปลาช่อนเราจะย่างเราจะไม่เผานะวันนี้นะ
ค่ะ
ปกติเผาเราจะ พอกเกลือเผาเนาะแต่คลิปนี้เนี่ยเราจะ
ใช่
แล่ผ่าแบแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เอาเครื่องมาหมักย่างอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
เครื่องเปรียวเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
รากผักชี แล้วก็พริก
กระเทียมพริกไทย
ใช่ค่ะ แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็ขมิ้น แล้วก็เหยาะเกลือ
สามเกลือรากผักชีกระเทียมพริกไทย
ค่ะ
ขมิ้นตะไคร้แล้วก็เหยาะเกลือตำให้แหลกละเอียดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะได้เครื่องหมักแบบนี้เนาะ
ค่ะ
จากนั้นพลิก หมักทั้งสองด้านเลยใช่ไหมเปรี้ยว
ค่ะ
อ้าว ทาเข้าไปครับนี่ ขมิ้นเนี่ยจะช่วยให้เนื้อมันเหลืองสวยน่ากินนะเปรี้ยวนะ
ใช่
จะให้อร่อยก็อยู่ที่ขั้นตอนการหมักเนี่ยนะเปรี้ยวนะ
ใช่ค่ะ
นี่ เครื่องถึงหมักถึงฮะ แบบนี้ก็เราจะหมักทิ้งไว้กี่นาทีครับ
15 นาทีค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยเอาย่างใช่ไหม
ใช่
จากนั้นก็เอาปลาใส่แผงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็รอย่างครับผม หมักได้เวลาแล้วใช่ไหมเปรี้ยว
ใช่ค่ะ
เตรียมไฟเรียบร้อยนะ
ค่ะ
เราก็จะย่างไฟอ่อนๆเนาะ
ค่ะ
ย่างไฟอ่อนๆให้ค่อยๆแห้งนะเปรี้ยว
ค่ะ
นี่ พลิกกลับมาแล้วสวยงามครับผม ปลาช่อนก็ย่างแห้งๆอยู่ในเตานะสาวหนองคายนู่น อาหารหลักมาแล้วครับโคเลโคเลอยู่นู่น <laughs> ตำปลาร้าใช่ไหมเปียว
ค่ะ
หอมแล้วครับ หอมมะนาวหอมปลาร้าเนาะ ชิมจนปากเจอหมดแล้วนะ เมนูนี้ขาดไม่ได้นะอาหารหลักของสาวหนองคายนะ
ค่ะ
มะละกอมันทำไมมันแดงๆอ่ะ
มันเหิม
มันเหิมอ่ะ <laughs> ทางนี้เขาเรียกว่ามันยังไง ทางตราดเนี่ย
มันยังไงอะ
กึ่ง มะละกึ่ง
กึ่งสุกกึ่งดิบ
มะละกอห่ำๆหรือเปล่า <laughs> ห่ำๆกับเหิมๆเหรอ
ใช่
น่ากินสุดๆเลยครับแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ
นี่ โอ้ย จากนั้นก็
ตักเสิร์ฟ
มา ดูครับ มื้อบ่ายๆเนาะ
ค่ะ
จะมีอะไรเกินส้มตำปลาย่างนะเปียว โอ้ยกลืนน้ำลาย <laughs> นี่ อ้าว เสร็จแล้วนะ
ค่ะ
ตำปลาร้าครับผมปลาก็อุ่นสุกอยู่ในเตานะเปียว
ค่ะ
แม่ตัวเป็นโลเลยครับ เราไปกู้รอบกันมานะนี่
ค่ะ
แยกเอามาทำปลาย่างตัวหนึ่งครับได้2ตัวคู่ใหญ่เลยอะ มาส้มตำปลาช่อนย่างสมุนไพรครับผม เสร็จเรียบร้อยน่ากินมากๆครับเดี๋ยวมาลองชิมกันได้เวลาแล้วสาวหนองคาย ปลาช่อนย่างแห้งๆอย่างนี้นะอร่อยนะเปรี้ยวนะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันหมักกับเครื่อง
นี่
รากผักชีกระเทียมพริกไทยเนี่ยโอ้ย
หอม
หอม กินอะไรก็ไม่เท่ากินกับส้มตำใช่ไหม เป็นไงรสชาติ
นี่ มันจะหอมพวกที่เครื่องที่เราตำ
เครื่องหมักกันเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปลาช่อนนาปลาช่อนธรรมชาติแบบเนี้ยเนื้อมันสดอยู่แล้วนะ
ใช่นี่
ไปหากันมาสดๆแล้วเอามาทำเมนูครับ
ใช้มือเลยถึงจะอร่อย
อ่ะ <laughs> มือดีกว่านะ
ใช่ค่ะ
นี่อาหารหลักสาวหนองคายนะ
อือหือ เด็ด
เมนูนี้ละชัดเหลือเกินหน้าตาเนี่ย
<laughs>
<laughs> ชิมไปสักคำหนึ่งแล้วลืมอะไร
ข้าวเหนียว
ลืมข้าวเหนียวเอาอีกสักหน่อยก็ได้
ต้องกินอย่างนี้
ยังไง
นี่
เดี๋ยวใกล้ๆ เนื้อปลาเนาะ
เอาพวกใช่ค่ะ
สดๆเอา
แล้วก็จิ้มกับน้ำส้มตำอย่างนี้
ช้าช้าช้าๆเอา
นี่
เผ็ดเนาะฮิปฮาไปหมดละ เป็นไง
อร่อยมาก
<laughs> อันไหนลองส้มตำอีกที
อืม
ปลาย่างส้มตำข้าวเหนียวเข้ากันสุดๆเนาะ
ค่ะ นี่
เป็นไง อร่อย เราพอแล้วใช่ไหม เรา
<laughs>
กินกันดีกว่านะ เปียวปิดคลิปเลยครับ
ค่ะถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะชอบคลิปแบบนี้ช่วยกันกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย